สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ มื้อนี้หันสิพามาชมอาหารแลงผู้เฒ่าค่ะ เป็นไงผู้เฒ่า เค็มบ่แล้วพอดี ยันเผ็ด <laughs> สงสัยสิเผ็ด มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีอาหารชั้นสูงนะคะ ก้อยไข่มดแดง แล้วก็ไอ้ต้มยำเท้าไก่ พูดสุภาพสุภาพหน่อยเท้าไก่ ต้มยำ ต้มตารางยึงรวยเด้อพี่น้องเอ้ย เยอะเจียนะเนอะเยอะ จะกะก้อยจะได้เศร้า เบียเท่าเท่าเปิดเอาตู้จีเด้อ นายจะได้เศร้าผู้สม จะกะต้ม ยึงรวย อ๋อบ่ได้เอิ้นผู้ส้มกินข้าวเลยเจ้า เอิ้นผู้ส้มหน่อยว้าย
มาเยอะเจ้า
เอาลืมแล้วบัดนี้เจียหยัง
เจ้า
ดังๆแน่ ผู้ส้มโซ่ก็มีไว้ไว้เจียหยัง <laughs> แอมอ่ะบ่แอม
แอมนะ
แอม <laughs> มีผู้ส้มทั้งโซ่ก็มีเด้อ ถือปากผู้เฒ่าค่ะมื้อนี้เราลงมือหาเองเลยอาหารชั้นสูงไข่มดแดงนะ สงสัยเพิ่นยากแหละ บ่ได้บอกแม่เพียวได้ว่าเพิ่นสิ ไปแย่ไข่มดแดงแม่เพียวมาแต่ตลาดกะเอาเห็นเพิ่น เฮ็ดหยังอยู่สระหั่นมาเบิ่งโอ้ เพิ่นเนาะ บ่มีบอกเลยว่า นางสิไปนำ กันอยู่บอกกันสิไปแย่ไข่มดแดงบ่ได้บอกบ่ได้กล่าวเลยลักไปผู้เดียว นะคะ มาชมใกล้ๆเลยค่ะ นี่นะคะ ต้มยำเท้าไก่ภาษาโซ่ก็ต้มยำยึงรวย ก้อยไข่มดแดง ภาษาโซ่ก้อยเจเรนอาเซา ก้อยเจเรนอาเซานะ ก้อยกับก้อยแบบโจเอ ปะแดะโจเอปีโจผักบัวหัวหอมโจเรง โจเอปีบิบิเจกะผงนัว ต้มยำอียึงรุยนะกะ ตะแบบโซๆให้กะ ต้มอีจบปอบีบีจะกะก็จะได้ยึงอันจะกะสะโจะทางจะได้ยึงได้ไก ก็เรานึ่งได้จะได้ยึงได้ จะกะเดือกระเตากระเตาจะกะจบปอจะกะบีบี จะกะก็รู้สะอาดจะกะเอาบังจะเดือกระเตาจะกะ โจะสลามกูดเปรปรัง แค่นี้ก็นัวแล้วค่ะ จะกะหายักเอาโจรปรุงรส ปรุงรสก็มี ใส่พริกปลายช้อนนะคะแล้วก็ผงนัว แล้วก็เติม น้ำปลานิดนึง ชิมดูว่า ให้มันเข้มข้น ถ้าไผ่มักเปรี้ยวๆหน่อยก็ใส่ มะนาวบีบใส่ ต้มนานๆนิดนึงนะคะให้มันพุๆเพราะว่า กินจะเหนียวหนุบในปากเลยค่ะเวลากินเหนียวหนุบ ก็ใส่ต้นหอมผักชี แค่นี้นะคะแค่นี้ก็แซ่บแล้วอาหารแลงผู้เฒ่า ของมักเราได้นี่ เราเรียกร้องเลยว่า เอาซื้อตีนไก่มาแน่นาง จัดให้เลยค่ะ คนหนุ่มจัดให้ผู้เฒ่าเลย ดูชัดๆเลยค่ะไข่มดแดงโอ้ยแอมขนาด แซ่บเนาะเท่าเนาะ นัวพุพุเหรอวะนี่พุอยู่นี่ นะคะ ผู้เฒ่าค่ะ มีแต่เมนูแซ่บๆเจริญอาหารเลยมานี่ ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะช่องใหม่ มือใหม่หัดทำนะคะผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ